สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดี FC โอ๊ดเยาว์ ชาแนลนะครับผม เจียพี่น้อง มาสวัสดีลูก
สวัสดีค่ะ
<laughs> ยังไม่เป็นเสร็จแล้ว นี่ลุยพี่น้องนี่ลุยครับเสียตอบครับ เมรีข้างหลัง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ดูอาหาร ไม่มีเนาะ สมัครถามไม่รู้จ้ะ
ยังไม่รู้
สวัสดีครับสวัสดีคุณเพื่อนนะครับสวัสดีคุณเพื่อนด้วย เดี๋ยวตอบกับเสียตอบไปลอง เย้า ไอ้ อันนี้ว่าคือซีเอ็มแล้วเนาะพันยูรี่ว่าคือซีเอ็มแล้วเนาะพัน
บ่เยี่ยมสิไปอยู่
จงทองไป จงทองไปกินน้องยูรี่อยู่เด้อเตรียมไว้หลายโลด
ทุ่มหนึ่งสิไปอยู่
ทุ่มนึงสิไปอยู่ จงทองไว้อยู่บนห่วงดอกไอ้ มีพกอีโน่มานำ <laughs> ดูอาหารครับดูอาหาร ดูอาหารของนี่ลุยเนาะ
เขาไม่คิด
นี่ลุยเมรีนเสีย
มันหนาวที่มันรอ
หนาวบ่ เอาเสือน้องไทยนะเฮ้ย คุ้มมาคุ้ม
เอาโป๊ะ
มาโปกหลังอะไรด้วยมันหนาวเลย อร่อยไหม แซ่บไหม สวัสดีคนดู56คนนะครับ อันนี้เมรี่นะฮะ คนสวยฮะ กี่โมงครับ
มีแรงแล้ว
อ๋อ
มันเคยโป๊ะขอลาน
ฮะ
โอ้แม่
เพิ่นขึ้นกบของร้านเอป่ะตอบว่างเลย
แต่ไม่นิ่งแป๊บ
แม่ยุ้ยสวยจ้า เอาเมลี่ไม่สวยแบบพูดแบบนี้เมลี่ไม่สวยใช่ไหม
ไม่ได้สวยนะ
สวัสดีคนดู7 ล้านคนนะครับ
บางคนขายเนี่ย
ฮะโอ้ยโอ้ยอย่าวางสั่นอย่าวางสั่น ไม่ทำไมไม่สงสัยตลอดเลยเมลี่ไปไหนมาไหนทำไมชอบใส่ชุดให้ปกขาไว้อะคุมขาไว้ทำไมอะ อ๋อปกคนขา นะครับผม อันนี้หม้อปิ้งครับ พี่เมลี่กินหลายแถเอาคือว่าสั่น พี่เมลี่กินหลายแถมัน สวัสดีคนดู91คนนะครับ เสือดำเราเสือดำเสือดำครับ ฮะฮะ
ไปซื้อแน่นั่นเอา
ไปจะไหนจะไหน <laughs> อิจฉาเด้ออิจฉาเด้อ มาเด้อไอ้พรพันธ์ เมรี่สวยจ้าเจ้าว่า แม่ยุ้ยสวย เจ้าว่า น่ารักจังขอบคุณครับสวัสดีคนดู106คนพี่น้อง เอาไปเอามาจากไหนซาลาเปา มาดูของเราบ้างนะ
เอาอยู่ให้
ร้อยพันหาวันผู้กดพันหา
เพิ่มขึ้นที่
ของแท้พี่น้องของแท้ สวัสดีคนดู103ท่านนะครับเข้ามาแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์โอ๊ตเยาวชาแนลแฟนเพจด้วยนะฮะพี่น้อง เป็นกำลังใจกันนะครับ ของแม่เยา ให้ของน้องไม้อยู่ไหน
เลยที่ตอนนี้ของจริงไม่ได้
มายั่วอีกแล้วพี่โอ๊ต มายั่วอีกแล้วพี่น้องว่า
มันมีบอกจริง
เป็นตาแสบแล้วจ้ามาพี่น้องมาตอนนี้อยู่มุกดาหารนะครับโรบินสันมุกดาหาร ฝนกำลังเศร้าตกพี่น้อง เป็นตาแสบเนาะจ้ามาครับมาพี่น้องมาครับมา อร่อยไหมลูกอุ้ยใส่ชุดใครอ่ะ
เราไปเอาไม่
มาใส่ชุดใคร
เราไม่อยู่ของคุณเขาของนั่นไอ้ตาเราไปตัวหน้ามาเขาจะเอาบอกพีมากหรอบอก
จ้อยตายไข่เลย ตัวของแม่ยาวเออ มาเด้อพรพันเด้อ <laughs> พรพันธุรัตน์ เป็นเสียแล้วจ้ะ มาเลยครับพี่น้องครับ
ห่างแล้วพอล่ม
พอดีนี่ลุย เรามาเอาลำโพงพี่น้องฮะ พอดีนี่ลุยเพิ่นมาเอาลำโพงพี่น้องเพิ่นซื้อ
พี่น้องว่า
ลำโพงไว้
อากาศแบบเย็นเย็นฝนตกเนาะคนหอนหอนก็อยู่แตกก็ถึงแห้ง
เออ สวัสดีคนดู118ท่านนะครับผม อะไรลูกมา
มีบ่มีมา
เอาขึ้นไปห้องกันทำไมท่านจะซ่อนกันลูก
เดี๋ยวก่อนกันลูกยักษ์ แม่ไปทางไหน
สวัสดีคนดู123ท่านนะครับพี่น้องยังมาลงอยู่อันนี้ชุดแรกก็นี่พี่น้องชุดแรก น้องแม็กบอกมาบ่
อันนี้มาค่ะ
คนอ้วนเล่นเกมอยู่บ้านบ่ไปไสพี่น้องซุมื้อเพิ่นติดเฮียนตัวเพิ่นบ่ไปไสเด้
คนสองเพื่อน
ของเฮียนบ่ไปไสติดเฮียนแต่
มื้อนี้ก็เฮ็ดแจ่วน่ะสิเฮ็ดแจ่วนี่
ว่ากระเทยน้อยๆเริ่มบ่ติดเฮียนเลยนี่ <laughs> เริ่มติดพ่อกับแม่
ครั้งแรกในชีวิตเด้อนี่ เป็นจั่งใดแซ่บบ่ บอก FC หน่อยแซ่บบ่
แซ่บ <laughs> FC เป็นพี่น้อง FC ก็จะเอาทักทายกันครับ FC นี่เลยมั้งเอื้อยกับกำลังจัดคือกันพี่น้องว่าเอื้อยกำลังจัดด้วยกันเจน้องสวัสดีพี่น้องด้วยนะครับ แซ่บบ่จอย อร่อยนะครับผม135คน เป็นไงเนาะพี่น้องเดี๋ยวนี้พี่น้องอยู่ไสเนี่ยอยู่กาฬสินธุ์บ่
มากินข้าวเช้าอยู่พี่น้องเอ้ย พี่น้องมามื้อนั้นบ่
ของสาวเฮาเลยเนาะ
มามื้อนั้นบ่ทันได้คุยกันเลยเด้อค่ะมาใหม่เด้อมาใหม่พี่น้องมาใหม่นะคะ มามื้อนั้นน้องบ่ได้คุยกันเลยนึกว่าจะบ่เมื่อไง
โอเคน้อง <laughs> เรากับฝ่าเมื่อละ สวัสดีคนดู139ท่านนะครับ
ฮอตฮอต ฮอต
นี่ไงโอ้ยเดี๋ยวเสียบนะ ควันลงไหวเลย น่ากินมากเลยนะขออนุญาตตั้งนะครับ ขออนุญาตกล้องหน้าเนาะ
อ่ะนะ
ฮะ ตั้งอยู่ไหมได้ปะ จอย
ไม่ยังหรอ
ไปขึ้นมา
แกงกันแล้วข้าวแกงกันแล้ว
แจกกันแบบสุดๆสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดี FC นะฮะ
สวัสดีค่ะ มือเฮาไปคือบ่กินแบบนี้ <laughs> เพี้ยนพัก
อืมเพียนพักใจเย็นนะเดี๋ยวเขาไม่กินหรอก
เออเดี๋ยว มื้อหน้าสิพามากินใหม่ดอก มาเด้อพี่น้องมาเด้อมาเด้อ มันเห็นอยู่บ่อยากคือว่าอยากของ
ประเภท อันแซ่บ
เออเออน่ะจะเห็นแล้วค่ะ
ประเภท
ได้ไหม โอเคครับผม มาเด้อพี่น้องมาเด้อ พี่น้อง
มาพี่น้องมาแซ่บ
พี่น้องน้ำจิ้มจิ้มผม น้ำจิ้มโต้น้ำจิ้มได้หน่อยนี่
พี่น้องว่าหายดีหรือบ่เจ้าที่ว่ากันอ๋อไข้ขึ้นแล้วพี่น้องนี่มันยังเป็น มันยังเป็นตุ่มๆจังหน่อยอยู่ค่ะ ดีขึ้นแล้วนะคะไปหาหมอมื้อนั้นไปหาหมอมื้อนั้นหมอให้ยามากิน3อย่างแล้วก็ยาทาดีขึ้นแล้วค่ะพี่น้องไข้แล้วไปกิน
แผลซื้อดอกแผลซื้อ
น้ำเนาะจ้าพี่โอ๊ตพี่เยา มาเด้อมาเด้อวันนี้พานิลุยมาทำธุระเนาะค่ะ เย้าพานิลุยมาเอาเครื่องเสียงใหม่เพิ่นจะเอาไปไลฟ์สดร้องเพลงมื้อแลงขายตั๋วเพราะว่าเมื่อคืนนี่หยิบของแพรวพราวมาเพิ่นก็เลยจัดใหม่เลยนะคะ
หนังมวนแล้ว
เอาไปร้องเพลงได้ยินแต่เสียงที่นิลุยหัวเพิ่นหัวกวนเมลี่ตัวเพิ่นแกล้งกันกับเมลี่เพิ่นให้เมลี่กินวาซาบิ นี่ค่ะ ตัวนี้ลุยอยู่ข้างบน ตัวนี้อยู่ข้างบนค่ะ เพิ่นแกล้งกันเพิ่นอันล่อให้เมลี่กินวาซาบิเพิ่นหัวขวนกันนะคะคือพี่น้อง สวัสดีคนดู133คนนะคะใครไม่รับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยพี่น้องมาเด้อยั่วมากพี่เยาวสันมาเด้อพี่น้องมามามา ยุวดีมาเด้อค่ะมากินน้ำกันข้าวเช้าเด้อนี่พี่น้องยังไม่ได้กินข้าวเช้าอยู่จนค่ำละ ก็เลย แซ่บบ่เจ๊เยาแซ่บพี่น้องมามามา อร่อยมากนะคะมามามาแซ่บแซ่บแซ่บน้ำกัน อืม นี่ก็130คนจ้า
มาเด้อพี่น้องมาเด้อ
เจ้าเร็วๆเด้อย่อพี่น้องขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ดีขึ้นแล้วค่ะดีขึ้นแล้ว น้องมากกี้ไม่ได้ไปหรอคะน้องมากกี้ไปโรงเรียนค่ะน้องมากกี้ไปโรงเรียนน้องแม็กเดบิเยาน้องแม็กบ่ไปไสดอกค่ะคุณไม่ดีแล้วไงแคร์ใครที่ไหนน้องแม็กน่ะบ่ไปไสเพิ่นเฝ้าเรือน
เงี้ย
จิโกมากกี้บ่มาด้วยบ่คะบ่ได้มาค่ะเพิ่นไปโรงเรียนยังบ่ได้เลิกเรียนเลยนะคะเพราะว่าเยาออกมาบ่าย
เนี่ย
2โรงเรียนเปิดแล้วโรงเรียนน้องมากกี้เปิดแล้ว เบิดจักหม้อแล้วพี่โอ๊ต
อุ้ย
เพิ่งกินค่ะเพิ่งกินเพิ่งมาเดี๋ยวพี่น้องรอลุ้นนะว่าสิเบิดจักหม้ออันนี้หม้อแรกนะคะอันนี้หม้อแรกนะคะเดี๋ยวรอดูถาดเฮาสิบ่ถาดไปเก็บเด้อเฮาสิพี่น้องเบิ่งคอนโดว่าเบิดหลายปานใดเนาะพี่น้อง สวัสดีคนดู142คนนะจ๊ะอู้นี่ด้วย นี่ด้วยกับเสียต่อมมาสวัสดีกันนี่บ่ ก็จะว่าอะไรยิ่งจะเสียงหัวนี่ลุยแม่ลุยบ่ <laughs> เพิ่นหัวขวัญเมลี่เพิ่นแกล้งเมลี่ เพิ่นเอาอันเพิ่นพากันเอาวาซาบิให้เมลี่กิน คุยในเด้ออะไร
มาเลยพี่น้องเด้อ
ป่า ป่าดอลลี่ไหนบอกลดความอ้วนไงพี่โอ๊ต
มีโปรโมชั่น โอ้ย มื้ออื่นเนาะครับมื้ออื่นซะ
โปรโมชั่นอหย่างฮอตพอตนี่บอกค่ะ
เออแม่เขาจะถามคือบัตรอยู่พัน
อ๋อ
เราไม่มีบัตรเนาะ
มันมีอยู่แต่มันต้องสมัครสมาชิก
เราไม่มีบัตรเราเลยไม่สมัคร ไหนบอกรถที่ มื้ออื่นครับมื้ออื่นครับมื้ออื่นเป็นต้นไปเนาะ
แล้วเขาไม่ได้สมัครสมาชิก
รถข้อมูลละมื้ออื่นซะเป็นต้นไปเนาะมื้ออื่น
เดี๋ยวมานะคะ
มีโปรโมชั่นวันแบบเดียวอาจจะมีครับแต่ว่าเราเขาคงอยู่บริษัทเขาไม่มีบัตรนะ
มีค่ะแต่เขาให้สมัครสมาชิก
ฮอตพอต น้ำลายแตกนำเลยจ้าพี่โอพี่ยาวมากพี่น้องมากครับคุณสุกัญญานะครับผมมาครับ
แล้วน้ำไม่กินนะ
หืม
เอาเก็บหน่อยแล้ว ถ้านี่สิไปกิน <coughs> ย่างเนยดอก มาค่ะมา มากินข้าวนำกันนะคะสวัสดีคนดู138คนค่ะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยยายเห็นไลฟ์สดมากินข้าวในครัวบ้านพักนะคะ แน่นอนโลดพี่น้องคันมื้อใดกินไปอิ่มๆนี่ไปฮอดบ้านพักเพิ่นก็อยากคือเก่าเดะ แชร์ให้อยู่นะหนูขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อพี่น้องที่เสียสละเวลามีค่ามาเบิ่งเฮาในมื้อนี้นะคะคนดู130คนค่ะมาพี่น้องมากินข้าวแซ่บๆนำกันบรรยากาศแบบนี้มันต้องกินแบบว่า แบบจิ้มจุ่มแล้วก็เนื้อย่างจั่งซี้เนาะพี่น้องเนาะมันจั่งแบบว่าได้ฟีล ไม่ใส่พวกนี้ นุชซี่ก็ตัวเล็ก มาแฟนมาเที่ยวบ่ โอ้
อืม
พี่น้องมาว่ามากินอุบลเหย้าว่าซั่น แฮ่งอยากไปพี่น้องแฮ่งอยากไป อยากไปอยู่อยากไปอยู่ เดี๋ยวดิฉันจะยิงไปเยอะมืออยู่หรอ แม่ชอบครอบครัวนี้ลุยทุกคนจ้าขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะขอบคุณมากๆนะคะขอบคุณ FC ที่น่ารักทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ มากินข้าวแซ่บๆนำกันนะคะ ได้แต่วันนี้คนปรุงบอลนะ
พี่น้อง ขอบคุณนะครับผมขอบคุณนะครับสวัสดีคนดู125ท่านพี่น้องครับ คนไหนโนสี่ครับตัวเล็กกันป่ะ ตำสมบักหุ่งให้เบิ้งในเด้อจ้า
อ๋อพี่น้อง
เออ น่ากินมาก มันบ่มีอันนี้บ่มีปลาหมึกบ่เฮ้ยกุ้งมีบ่ บ่มี FC น้องแพม คนสระแก้วค่ะติดตามตลอด FC น้องแพมอ๋อครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ เอออยู่ปลาไปเลยสิ
บ่ฮู้มันหมดเราไปเอาที่หลัง
เพื่อนสาวเอื้อยตำแจ่วบ่ยาว
แม่นจ้าพี่น้องมื้อนี้เพิ่นตำแจ่วตัวบ่ได้มานำ เอาเฮียเด้อลูก
คุณนายพี่น้องคนดู
อืม
ไปแล้วครับ เล็ก อันห้องหน้าแล้วครับ
มากกว่าเลยค่ะ
เออ
เห็นพี่ตัวเล็กคิดถึงหนูกี้ <laughs> เพิ่นเขินคืออย่างตัวพี่น้อง
คู่จิ้นกันคู่จิ้นกันเข้าไปคู่จิ้นกัน
แต่เห็นพี่ตัวเล็กมากนี่เขินเขินอีหลีหรอนี่ จะสิได้อัน หลานลูกไผ่หรือจะสิได้ลูกเขยล่ะ
คู่จิ้นใหม่ต่อจากตุ้ยเทียน ตัวเล็กมากกี้
สวัสดีคนดู125คนนะจ๊ะ มาพี่น้องมื้อนี้พาน้องมาร์ค <coughs> พาน้องมาร์คมากินอันฮอตพอตครั้งแรกในชีวิตนะคะเพิ่นเคยกินแต่เนื้อย่างเพิ่นบ่ค่อยได้เข้าในเมืองดอกก็เลยวันนี้แม่เลยพามากินฮอตพอตอร่อยไหมบอกให้คุณหน่อยลูก
แซ่บไหมหนู
เอาหันมาออกไปที่พี่อยู่ อือฮึ อร่อยว่าซั่นแซ่บหลาย กินน้ำแน่จ้ามามาค่ะมามากินนำกันพี่น้อง ข้าวเช้าเด้อนี่บ่ทันกินข้าวเช้าอยู่เฮาก็ได้มากินเฮาก็ได้กินข้าวเช้า ฝนตกบ่พี่น้องทางบ้านหมู่เจ้าฝนตกไหมคะฝนตกไหมแต่ว่ายโสธรนี่ตกเบิดมื้อเบิดคืนมานี่สองมื้อแล้ว มื้อคืนก็ตกเบิดคืน
ไม่รู้เขาจะสวย
มื้อนี้ก็ตกเบิดมื้อ ตาแซ่บเนาะจ้ามามาพี่น้องมากินนำกันนะคะ
ลอง นั่งดูดิ น้องมากกี้ไม่มาเหรอครับบ่มาพี่น้องมากกี้ไปโรงเรียนครับผม
บ่ได้มาค่ะบ่ได้มา
มื้อเช้านี่ป้าปาไปส่งเพิ่นในมื้อเช้า
น้องมากกี้ไปโรงเรียนค่ะเพิ่นไปโรงเรียนมื้อเช้านี้ว่าป๋าต้อมเอารถคันแดงไปส่ง
FC นี่ลุยหลายครับพี่น้อง FC นี่ลุยหลาย
ปลาดอลลี่ปลาดอลลี่ ปลาดอลลี่ อืม
พี่น้อง แซ่บคักปลานี่ปลายังเพิ่น
ปลาดอลลี่
นี่บ่
โอ้ย แม่
กินได้หมดครับ
บุรีรัมย์ตกทั้งคืนทั้งวันแม่นบ่พี่น้องน้องมาร์คเป็นลูกพี่เยาบอกคะแม่นค่ะเป็นลูกคนกลางพี่น้องแม็กเป็นลูกคนใหญ่น้องมาร์คเป็นลูกคนกลางน้องมากกี้เป็นลูกคนเล็กนะคะ
วันมันหอนมันหอน
มาพี่น้องมา เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เบิ่งเบิ่งเบิ่ง เอามาคือว่าไปเอานี่มาอีก
เอาหยัง
ไปมาอีกไปลูกไป
เอาหมูบ่
จ๋าเอาหมู
พี่น้องน้ำจิ้มเต้าหู้แซ่บครับ มาก
เป็นตาแซ่บแต่พี่เย้าแซ่บอีหลีพี่น้องเมื่อกี้ล่ะ
เอาสามารถแบบ
แบบยั่วนะคะ
เนื้อมักอันนี้แซ่บเลยเนื้อมักอะไรแบบ
เนี่ย
เนื้อหมักพริกไทยอ่ะ
เยี่ยมมากนะคะ ปลาดอนรี่ ย่ากินแต่ปลาเพราะว่าย่ามักปลาตกอยู่จ้าตกทั้งวันเลย
อร่อยมากจ้ะ
กินอยู่ไสน้องเย้ากินอยู่อั่นมุกดาหารค่ะพานิลุยมาอั่นทำธุระมาเอาลำโพง
โรบินสันมุกดาหารครับ
มาลงลูก คือว่าผักไว้นำเนี่ย ว้าว
น้ำอะไรเลยกินเอง
ว้าวว้าวว้าว กำลังแล้วพี่น้อง เนี่ย เห็นแล้วหิวเลยมาพี่น้องมามามากินนำกัน
อร่อยครับ
ไปเอาไปอั่นโตนี่ลุยแล้วก็เอามาลา ไปกับใครบ้างคะเดี๋ยวสิให้เบิ่งพี่น้องเดี๋ยวสิเบิ่งว่าไปกับไผแหน่ ที่บ่เห็นว่าไปกับไผ
นี่ลุยนะครับนี่ลุย นี่ลุยพี่น้อง มาเกี่ย ไล่สดเดี๋ยวก็มึงไล่สดบ่
ไม่เห็น โอ้
<laughs> ลูกสาวโทรมาได้ดิ เพื่อเป็นสันบ่แม่นครับแม่นแม่น
โทรมาเองบ่ค่ะ โทรมาเองบ่
คือสีแสบเนาะท่านโหนโอ้เขา <laughs> แสบจังหน่อยครับ <laughs> ท่านโหนล่าสัตว์ เสียต้อมจัดกลุ่มเสียต้อม
จัดกุ้งให้เมีย
กลุ่มแม่เสียต้อม เฮียพี่น้อง
เพิ่นโทรมาเองที่เชียงเป็นไงบ่ ไปเฮาเฝ้ากินเด้อบาดนี้ลูกโทรถามแล้ว
โอเคพี่น้องครับ
เห็นแม่ไลฟ์สดโทรมาด่าแล้ว
โอเคครับผมพี่น้องเสียดงไรเนาะ ยังไงก็คลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกด subscribe ช่องโอ๊ดเยา ชาแนลด้วยนะครับผมเป็นร่างใจกันนะพี่น้องเนาะ เจอกันใหม่ได้หนาพี่น้องลาไปก่อนสวัสดีครับ